สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง คลิปนี้ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา <coughs> ส่วนคลิปนี้นี่สิพามาเบิ่งวิธีการไถนาพี่น้อง ไถนาสำหรับมือใหม่พี่น้องเอ้ย ก็ผมอยากแนะนำเลยพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดสิไถฮุดแบบนี้นี่ ผมแนะนำว่าอย่าพึ่งดีกว่าพี่น้อง อย่าฟ้าวหลายเฮ็ดนาพี่น้อง เห็นบ่นี่ ทั้ง โอ้ ทั้งหญ้าทั้งอิหยังขึ้นแบบ โอ้ อืดลืดอาลาดนะ นี่ เบิ่งนี่ ทั้งหญ้าทั้งอิหยัง <coughs> โอ้ย แบบนี้นะพี่น้อง ถ้าเวลาฝนมันทิ้งช่วง หรือว่าเวลาน้ำมันแห้ง ดินมันแห้งนะพี่น้อง มันสิแข็งปักเหมือนคือจั่งปูนนี่เลยพี่น้อง เหมือนปูนเลยนะ แล้วก็หญ้าก็บ่ตายพี่น้อง ไถในแบบเนี้ย คือผมก็บ่รู้นะว่าเจ้าของเขาคิดอิหยังอยู่ เจ้าของเขาบอกว่า คือเจ้าของเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเฮ็ดนานะพี่น้อง แต่คือแนวใดล่ะ คือเป็นคนแก่ คนแก่หัวโบราณนะพี่น้อง คนแก่หัวโบราณ คือเขาบอกว่า โอ้ย บ่ไถแนวใด ได้เวลาไถแล้วก็ต้องไถตั๊ว ฮอดมื้อฮอดยามมาแล้ว <laughs> เขาบอกว่ามันฮอดมื้อฮอดยามมาแล้ว ฮอดเวลาไถก็ต้องไถ <coughs> ผมก็เลย เอ้า ผมก็เลยบอกว่า โอ้ มันบ่เป็นหยังดอก ข้าวเหนียวก็ข้าวหก บ่ต้องฟ้าวอิหยังขนาดนั้นดอก ถ้าให้ดินมันแห้งกว่านี้ก่อนนี่ คือถ้ารอให้ฝนมันทิ้งช่วงก่อน เขาออกข่าวก็บอกว่าฝนมันสิทิ้งช่วง ช่วงกลางเดือน ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนาเป็นต้นไปจนถึงต้นเดือนกรกฎา เผลอๆ อาจจะถึงกลางเดือนกรกฎา ฝนมันทิ้งช่วง ผมว่า แต่ก็คือว่าล่ะ เพิ่นก็บ่เชื่อพี่น้อง ไม่เชื่อ ก็คือคน ผมสังเกตนะ คือคนโบราณหรือว่าคนเฒ่าคนแก่นี่ เขาจะเป็นทำตัวเป็นเหมือนน้ำเต็มแก้วนะพี่น้อง น้ำเต็มแก้ว คือเวลาคนรุ่นใหม่บอกอิหยังไปนี่ เขาสิบ่เชื่อเด้ ผมก็บ่รู้คือกัน ก็คือเขาอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์หยังมาหลายปีแล้วมั้ง ผมก็บ่รู้คือกัน แต่คือพี่น้องตามหลักแล้วนี่ ทุกๆ ปีนะพี่น้อง ทุกๆ ปีนะ ช่วงกลางเดือนมิถุนานะ กลางเดือนมิถุนา จนถึงกลางเดือนกรกฎานะ ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนี่พี่น้อง ฝนมันทิ้งช่วงทุกปีเด้พี่น้อง ผมเกิดมาก็ห้อยสิ 40 ปีแล้ว 37 ปีแล้ว ผมก็สังเกตว่าฝนมันทิ้งช่วงทุกปีพี่น้อง ช่วงกลางเดือนมิถุนานะ เพราะฉะนั้นนี่ บ่ต้องฟ้าวดอกพี่น้อง ไม่ต้องรีบหรอก สำหรับนาใครที่ยังเปียกยังแฉะแบบนี้นะ ไม่ต้องไปรีบร้อนอะไร คือถ่าซะก่อน ผมว่ารอสักอาทิตย์หนึ่งอะ น้ำมันก็แห้งหมดแล้วนี่ น้ำมันเป็นชื้อๆแฉะๆแบบนี้ เห็นบ่ นี่ มันแฉะแบบนี้นะ รออีกอาทิตย์หนึ่งน้ำมันก็แห้งหมดแล้ว แล้วค่อยไถ แล้วก็ไถแล้วได้ตากหญ้าด้วย หญ้าก็ตายพร้อม ถ้าแม่นไถแห้งนะ แต่ไถแบบนี้นะพี่น้อง หญ้ามันบ่ตายนี่ ไถแบบนี้หญ้ามันไม่ตายเลยนะ มันถามว่ามันมีผลเสียมากไหม มันก็ไม่มีผลเสียอะไรมากมายพี่น้อง แต่ว่ามันบ่สวยงาม แล้วก็หญ้า สำคัญนี่คือหญ้านี่แหละพี่น้อง ซึ่งความสวยงามนี่มันอยู่ที่ไอ้รถไถอะเนาะ รถไถบางคันก็อาจสิไถงาม รถไถบางคันอาจสิไถขี้ร้าย อันนั้นคือมันเป็นปัจจัยรอง ปัจจัยหลักนี่คือพี่น้อง ถ้าไถในช่วงที่มันเป็นดินเหนียวดินแฉะอยู่อย่างนี้น่ะ หญ้ามันบ่ตายพี่น้อง สำคัญคือหญ้านี่แหละ เพราะว่าเฮาเฮ็ดนาก็เหมือนที่ผมบอกนะ ไอ้สำคัญที่สุดน่ะ อันดับหนึ่งก็คือหญ้า ถ้าเราคุมหญ้าได้นี่ ข้าวยังไงมันก็สวยพี่น้อง แต่ถ้าเฮาคุมหญ้าบ่ได้นี่เรียบร้อยหมดพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องสิใส่ปุ๋ยหลายส่ำใดก็คือเก่า ถ้าหญ้าหลายนะ นาหญ้ารกนี่คือเก่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้อง สำหรับมือใหม่ สำหรับชาวนามือใหม่ หรือว่าผู้ใดที่เฮ็ดเป็นปีแรกๆนี่ ไถฮุดนาพี่น้อง ถ้าจะทำนาหว่านข้าวแห้งนะ อย่าไถแบบนี้พี่น้อง ถ้าดินมันแฉะมันชื้นอยู่นะ อย่าไปไถ ให้รอไปก่อน รอไปก่อน จนถึงประมาณสักปลายเดือนมิถุนาพี่น้อง ถ้ารอไม่ไหวจริงๆ ดินมันแห้ง หรือว่ามันแฉะจริงๆ ก็ตอนนั้นก็ลงมือไปเลยพี่น้อง ก็ลงมือเฮ็ดไปเลย ถ้ารอไม่ได้จริงๆ อะ แต่อันนี้มันเพิ่งจะ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ วันที่ 12 หรือ 13 มิถุนาเองนะ แล้วฝนมันก็กำลังเริ่มทิ้งช่วงนะพี่น้อง ผมก็เลยว่า โอ้ย ว่า ก็เลย โอ้ จักสิว่าแนวใดเนาะ กะนาเขาบ่แม่นนาเฮาแม่นบ่ล่ะ แต่คลิปนี้ผมสิมาบอกสำหรับมือใหม่แค่นั้นแหละ ว่าอย่าไถนาแบบนี้พี่น้อง พอไถแบบนี้แล้วเนี่ย มันเสียเงินเสียเวลาซื่อๆ ผมคิดว่านะ คือเบิ่งวะ เบิ่งน่ะ พี่น้องเบิ่งวะ มันอืดอาดลาด ขี้ไถก็โคโลขี้เหร่ ถ้าแม่นไถแห้งนี่พี่น้อง ให้ดินมันแห้งๆ กว่านี้หน่อยเนี่ย โอ้ บ่ไถไปนี่มันสิสวยเลยเด้พี่น้อง หญ้ามันก็ตายพร้อม แล้วก็ได้บ่มหญ้าพร้อม แต่แบบนี้เนี่ย โอ้ย นี่ตายตาย ก็สำหรับมือใหม่ก็อย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้าใครจะดำนา ก็ไถไปเลย ถ้าไผสิดำนาก็ไถไปเลย แต่อันนี้คือคลิปนี้แนะนำสำหรับใครที่จะทำนาหว่านข้าวแห้ง มันก็คืออย่าไถแบบนี้ ให้ดินมันแห้งก่อนจั่งไถ ให้ดินมันชื้นๆ หน่อยนะพี่น้อง บ่แม่นดินแฉะ แต่ตอนนี้น่าจะมีน้ำขังด้วยแหละ แล้วมาไถมันเป็นก้อนโคโลเคเลบัดนี้ โอเค คลิปนี้ก็มาฝากเตือนกันมือใหม่ อย่าไถนาแบบนี้ มันเสียเวลา เสียเงิน แล้วก็เสียความรู้สึกอีกต่างหาก หญ้าก็บ่ตายอีกต่างหาก โอเค ส่ำนี่แหละ ไม่มีอะไรมากมาย